เสียหายท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่เกม Seven Knights Thailand ก็วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผม อัปเดตนะฮะ เห็นอะไรนั้นไหมกล่องสมบัตินะครับผมโดดเด่นมาก นี่นะครับ กล่องสมบัติของอลิสนะฮะ ของครับผมก็จะให้ไปดูว่า ผมจะไปดูว่าเออมีอะไรมั่งนะฮะในกล่องนี้ ว่าคุ้มไหม อืมรอสักครู่นะครับ อ่า จะไปดูกันว่าของในกล่องเนี่ย เปิดครั้งละสิบเนี่ย จะมีอะไรดีบ้างนะครับ นี่ไง รายการของรางวัลนะฮะ เป็นดาบมังกร ห้าถึงหก ดาว ลูกแก้วมังกร ห้าถึงหก ดาว เสื้อเกราะเกล็ดมังกร ห้าถึงหก ดาว ก็ก็มีเป็นเขาเกล็ดนะฮะ คูณห้าสิบ ห้าสิบ วิญญาณแห่งมังกรนี่คือไอขวดสีเหลืองๆใช่ไหมเออ แล้วก็ชิ้นส่วนการปลุกพลังอัศวิน ก็คือชาร์ดอเวกสองชิ้นนะครับ ของก็มีตามนี้นะ ก็ป่ะ ต้องสุ่มสักสิบรูบี้ใช่ไหม ทีละสิบ เอาสักห้าสิบครั้งละกันห้าสิบกล่อง ก็ประมาณห้าร้อยรูบี้ เออห้าสิบกล่องนะฮะ ป่ะห้าสิบกล่องนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็ต้องยืมก่อนนะครับ ค่ายืมสิบรูบี้เท่านั้นเอง อ่า ยืม ระยะระยะเวลาในการเปิดเจ็ดวันนะครับ ถ้าเกิดหลังจากเจ็ดวันเนี้ยถ้าเอ่อท่านผู้ชมจะเปิดไม่ได้ละ ก็คือมันสิ้นสุดเวลานะครับ ขอก็แนะนำให้ว่าแนะนำว่าเนี่ย หลังจากยืมเนี่ยให้รีบๆเปิดซะนะครับ ก็กล่องแรกนะฮะ กล่องที่หนึ่งอื้อหือเกาะมังกรห้าดาวนะครับ ไม่คุ้ม เกาะที่สอง เอ้ย กล่องที่สองอุ้ย ท็อปเลือดครับผม ท็อปหมดเลย ท็อปเกาะ ท็อปเลือด เย็ดเคเอาละครับ กล่องที่สามคุ้มละคุ้มละ โอ้ยห้าดาวลูกแก้วนะครับ กล่องที่สี่โอ้มาอีกแล้วนะครับ ท็อปเลือดแต่เกาะนี้โหลเลยฮะ กล่องที่ห้า โอ้ยห้าดาวอีกเช่นเคย กล่องที่หกโอ้ท็อปโจมตี ท็อป critical เย็ดเค กล่องที่เจ็ดอ๋อ ชิ้นส่วนปลุกพลังอัศวินสองชิ้นนะครับ กล่องที่แปด วิญญาณแห่งมังกรสิบชิ้น กล่องที่เก้า โอ้ยห้าดาว ไม่คุ้ม กล่องที่สิบ ห้าดาวอีกเช่นเคย กล่องที่สิบเอ็ด โอ้ยห้าดาว อะไรวะเนี่ยรัวๆ กล่องที่สิบสอง ห้าดาวอีกแล้วนะครับ เริ่มและเริ่มเริ่มออกอาการไม่คุ้มแล้วนะครับ กล่องที่สิบสาม เฮ้ย ห้าดาวอีกแล้วเหรอ บ้ากล่องที่สิบสี่ อือ เป็นหกดาวนะครับ ความเร็วยี่สิบสอง เอ่อ stat สองร้อยยี่สิบ กล่องที่เท่าไหร่เนี่ย สิบห้า กล่องที่สิบห้านะครับ โอ้ ห้าดาว กล่องที่สิบหก อือ top โจมตีแต่จุดอ่อนไม่ top นะครับ กล่องที่สิบเจ็ด อืม ห้าดาว อย่ามานักสิ กล่องที่สิบแปด อืม ห้าดาวอีกแล้วนะครับ กล่องที่สิบเก้า ห้าดาวอีกแล้วเหรอ กล่องที่ยี่สิบ ห้าดาว โอ้ กล่องที่ยี่สิบเอ็ด เอ้ย โอ้โห รัวๆ กล่องที่ยี่สิบสอง อือ ความเร็วยี่สิบสี่ top โจมตีนะครับ กล่องที่ยี่สิบสาม ห้าดาว โอ้โห กล่องที่ยี่สิบสี่ ห้าดาว กล่องที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หกดาว อืม stat สองร้อยยี่สิบ critical สอง ยี่สิบเก้านะครับ เอ่อ กล่องที่สิบ เท่าไหร่วะเนี่ย กล่องที่เท่าไหร่วะ กล่องที่ยี่สิบห้าปะ เออ ช่างมัน เอ้ย กล่องที่เท่าไหร่วะ ลืม เออ ไม่เป็นไรครับ ให้มันเหลือห้าร้อยบีก็พอละ ห้าดาวอีกเช่นเคย นะฮะ ห้าดาวนะครับ ผมไม่นับแล้วนะ ผมจำไม่ได้ ก็ดูรูบี้กันแล้วกัน ให้มันเหลือห้าร้อย เออ นะครับ ไป รัวๆ อือ ร้อยแปดสิบ จุดอ่อน ยี่สิบหก นะครับ อู้ สองร้อยยี่สิบ จุดอ่อน top นะครับ ต่ออีก สองร้อยสี่สิบ สิ เออ มาไหม อู้ ตอบโต้ไม่ top นะ แต่เกาะบน top ไป ห้าดาวอีกแล้ว โอ้ สองร้อยยี่สิบ top นะครับ อัตรา critical ยี่สิบเก้า นะฮะ อืม ห้าดาว ห้าดาวอีกแล้ว ห้าดาวอีกแล้ว รัวๆ อือหือ สองร้อยสี่สิบ จุดอ่อน ยี่สิบเก้า นะครับ สองร้อยสี่สิบ เออ top นะ อืม ห้าดาว หกดาวนะครับ พลังเวท สองร้อย โจมตีจุดอ่อน ยี่สิบหก อืม เย็ดแค่ top บล็อก top เลือด เอ้ย top บล็อก top เกาะนะครับ อืม ก็ถือว่า แต่บล็อกนี่มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ เออ ช่างมัน เอาไปอัพได้ โอ้ ห้าดาว หกดาวนะครับผม ป้องกัน เอ้ย ส่วนใหญ่มันได้ป้องกัน top หมดเลยนะ สองร้อยสี่สิบอะ แต่ข้างล่างก็มีบ้างที่จะไม่ top นะครับผม ก็คุ้มนะ เออ คุ้มนะ ไป หกร้อยละ อืม ได้ฉาดปลุกพลังอัศวินนะครับผม สองชิ้น ห้าดาว อืม ดาบ สองร้อยยี่สิบ อัตรา critical ยี่สิบหก นะครับผม ห้าดาวนะครับ อืม ไม่คุ้มเลย ห้าดาวมา อือหือ ต่อต่อกัน อีกอันนึงล่ะ อือหือ ห้าดาว อีกอันนึงล่ะ อือหือ ห้าดาว โอ้ย หกดาวมั้งสิ โอ้ ห้าดาวอีกแล้ว แม่งเย็ด เนี่ย เฮ้ย ห้าดาว ยังไงเนี่ย อือโอ้โห แต่กากไปหน่อยนะ แต่ก็เอาไปอัพได้นะครับ โอ้ ห้าดาวนะครับ อุ้ย ห้าดาวหลุดมาบ่อยมากเลยหลังๆนี่ ยังไงเนี่ย เออ สองร้อยยี่สิบ พลังจุดอ่อนใน top นะครับ จุดอ่อน top แต่ stat บนไม่ top นะครับผม กล่องต่อไป จะห้าร้อยละ อืม ห้าดาวอีกแล้ว อือหือ ห้าดาว โอ้ย ห้าดาวรัวๆ โอ้ no ห้าดาว มาทำไมเนี่ย ส่วนใหญ่ได้เป็นของนะ ไอ้พวกเขาพวกเกล็ดนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ได้ของอย่างเดียวเลยเนี่ย ชิ้นสุดท้ายนะฮะ กล่องสุดท้ายแล้วน่ะ เออกล่องสุดท้ายนะครับผม เป็น top เวทนะครับ แล้วก็ top จุดอ่อน เย็ดเค ข้อสุดสวิงลิงโก้ เอาเลยครับผม จบไปแล้วกับการสุ่มกล่องอลิสนะฮะ ห้าสิบกล่อง ห้าร้อย รูบี้นะครับ ก็นะ ผมจะไปดูของว่ามีอะไร มีอะไรที่มันคุ้มไหมไง เออ จะไปดูว่ามันคุ้มไหม
Is your weakness.
เฮ้ย ของมันอยู่ในนั้นนี่หว่า ยังไม่เข้านี่ ต้องไปรับก่อน อยู่ในกล่องนะฮะ ใช่ปะ
May's got some mail for you.
ใช่ใช่ อยู่ในกล่อง ก็ได้นะครับผม หกดาว หกดาวก็มาเยอะอยู่นะ หกดาวก็มาเยอะอยู่ ใช่ แล้วก็มีฉาดหลุดมาบ้างนะครับ แต่เกตกับเขานี่ไม่ได้เลยนะครับ ได้แต่ชิ้นส่วน ได้แต่ชิ้นของมันมาเลยอะ แต่ห้าดาวสักส่วนใหญ่นะ ฉาดก็มีบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นะฮะ จบกันไปนะครับ ห้าสิบกล่อง จากพันเหลือห้าร้อยนะครับ ก็ <sighs> ก็คุ้มนะ จะว่าคุ้มก็คุ้ม เออ สำหรับที่ใครที่กำลังหาอุปกรณ์นะครับ ที่จะเอาไปใส่ตัว หรือจะเอาไปอัปเกรดนะครับ ก็แนะนำเลยกล่องนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ยังได้ห้าก็ยังดี ห้าดาวก็ยังเอาไปอัพได้ไง แต่เกิดหกก็ดีใหญ่เลยนะครับ ได้หกดาวก็เอาไปอัพบวกหนึ่งบวกหนึ่งขึ้นสบายๆเลย ส่วนรับ แต่ stat นี้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็ stat ที่ได้แต่ละอันนี้ก็สองร้อยสี่สิบ top ข้าง top speed เอ้ยไม่มี speed top จุดอ่อน top crit อะไรก็มานะ เออ ไม่ได้น่าเกลียด top เลือดก็มีอันนึงนะครับ ก็ผมว่าก็คุ้มไหมก็คุ้มนะ เออ สรุปแล้วก็คือก็คุ้มนะฮะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม อยากจะขอฝากนะฮะ กดไลค์นะครับ กดแชร์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Channel Say Hi TV ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ